ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
ตอนนี้เราอยู่ซอยวัดสำโรง ใต้ นะครับ ตอนนี้ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า อ่า ไทซูก้า บริษัทปู่เจ้าคอนเทนเนอร์เทอร์มินอลอ้าว จริงๆเขาน่าจะเรียกว่า ที เอส ที แอล นี่ลานอ๋อนี่ไงลานบรรจุ ที เอส ที แอล นะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันลานนี้ เรามารับตู้นะครับ แต่ว่าจะจอดตรงไหน อ่าวันนี้จะพาไป หน้างานใหม่ๆนะครับเดี๋ยวรับตู้เสร็จเดี๋ยว จะบอกว่าไปไหนกัน โอเค แล้วก็มายื่นตรงไหนตรงนี้ฮะ แล้วก็มายื่นตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกให้ ไปจอดด้านในนะครับแล้วก็เดินมายื่นที่ออฟฟิศตรงนี้นะ อ่าโอเค อ่าร้านนี้ครั้งแรกนะครับที่มารับตู้นะ เคยมาคืนตู้หนักอยู่แต่มันแยกกันนะลานตู้หนักกับลานตู้เปล่า เดี๋ยว ไว้นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวก็เดินไปยื่นใบงานนี่คือลาน ที เอส ที แอล นะ หรือไทซูก้านั่นแหละ วันนี้ไม่ได้รีวิวลานลานตู้นะครับวันนี้จะพาไปหน้างานใหม่ๆนะที่สมุทรสาครที่ ไปครั้งแรกตามแผนที่นะเราจะมาดูกันว่าหน้างานใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง ลาน ที เอส ที แอล ลานตู้เปล่านะครับบริการรวดเร็วทันใจนะมาถึงยื่นใบงานเสร็จก็ รับตู้ยาวเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็ติดต่อท็อปแล้วก็ยกตู้เลย ตามนี้เลยตามที่เห็นเลย โอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวเราไป survey ตรงทางออกนะเดี๋ยวเราเจอกันที่หน้างานเลยแล้วกันเดี๋ยวเราต้องใช้ จี พี เอส นำทางนะครับ งานนี้ อันนี้ที่จะวนไปทางกระทุ่มแบนนะครับ ใช้ จี พี เอส นำ เอ๊ะเอาลงลงก่อนได้ไหม ลงตอนไหนก็ได้
กินไหมกัน
โอ้โหอันนั้นเผ็ดมาก
ขนมปังกินได้ เอาแต่
ยังไม่กิน กินแล้วก็ไปโอ้
ขับตรงไปตลอดโดยที่บนถนนหมายเลขสามศูนย์เก้าหนึ่ง อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยก หจก.คาเฮาส์เซอร์วิสทางด้านซ้าย
น่าจะซอยนี้
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยก หจก.คาเฮาส์เซอร์วิสทางด้านซ้าย
ซอย ซอยเล็กมาก ซอยเล็กมากเลย
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
น่าจะถูกซอยนะ สายไฟมันโคตรต่ำเลยไอ้เหี้ยติดเปล่าวะ สายไฟ มันมีรอยโดนแล้วอะ ไม่เป็นไรได้อยู่ มาตาม จี พี เอส นะครับซอยอะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็อยู่ แถวแถวสมุทรสาคร มากับตู้ยาวสี่สิบ ไฮคิวนะ ก็ต้องระวังสายไฟ
อีกสองร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
สยามเทเลอร์ เอส ที นี่เปล่าวะ นี่เปล่าวะ แอดอ่านชื่อให้หน่อยตรงเมื่อกี้ไม่ใช่ครับเนี่ยน่าจะเป็นซอยเนี้ยเดี๋ยวเดินลงไปถามมันเนี่ยนะฮะเราจะเข้าซอยนี้นะเดี๋ยวเราต้องน่าจะต้องถอยมาเดี๋ยวเราเดินหน้าไปก่อน เดี๋ยวเราถอยเข้ามานี่
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย